แม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วครับ น้องฑีฆายุได้งานโกอินเตอร์ อีกหนึ่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนเก่งที่สามารถเลี้ยงลูกมาได้อย่างดีสำหรับสาวแอนนี่ บรู๊ค ใครๆต่างชื่นชม แม้จะไม่มีสามีแต่ก็ยังคอยดูแลน้องฑีฆายุเพียงคนเดียว ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับประทับใจสุดๆ เพราะคุณแอนนี่ได้ออกมาร่วมให้สัมภาษณ์เล่าว่า ตอนนี้ลูกชายได้รับโอกาสที่เมืองนอก ซึ่งจะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษโดยตรงเลย เจ้าตัวยอมรับว่าคิดเยอะพอสมควร ด้วยความที่ตนเองไม่ได้สอนการแสดงให้น้อง แต่พอฑีฆายุได้ลองทำจริงๆ บอกเลยว่าเกินคาดมาก ทุกอย่างดูลงตัว แทบไม่ต้องบอกอะไร อาจจะเพราะน้องค่อนข้างกล้าแสดงออก ทำเอาคนเป็นแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลย ตอนนี้อายุ 12 ปี เรียนแบบ 2 ภาษา ในอนาคตเรื่องเรียน เนื่องจากน้องชอบไปโรงเรียนอยู่แล้ว ผลตอบรับก็ดีทีเดียว ทำใจได้หากเขาไม่ได้เรียนที่ดังๆ มีอีกหนึ่งคำพูดที่ทำให้คนเป็นแม่ชื่นใจสุดๆ คือน้องบอกว่าถึงแม้จะรู้สึกว่าตัวเองไม่สวย แต่ผมคิดว่าโอเคแล้ว ใครก็ตามที่ไม่รักแม่ไม่เป็นไร เพราะผมรักท่านเสมอ ทำเอาคนเป็นแม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิตจริงๆ น้องเคยเล่าว่าแม่คือทุกอย่างของเขา ขอบคุณมาก ท่านดีที่สุดแล้ว อาจจะมีวันที่เราไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายก็สามารถกลับมากอดท่าน แอนนี่ต้องทานแต่ของที่มีประโยชน์มากกว่าสิ่งที่อยากกินเอง เพื่อสุขภาพที่ดี น้องเป็นคนชอบเกี่ยวกับกราฟิก ซึ่งสิ่งเหล่านั้นสามารถเอาไปต่อได้ในอนาคต เราเลยมองว่าเขาอาจเป็นสถาปนิก เราจึงพาไปเรียนคอร์สเพิ่มเติม แม้ครอบครัวจะไม่สมบูรณ์ แต่ก็ดูอบอุ่นมากจริงๆค่ะ